ครับผม ขยับหน้าหน่อยเออ
มีอะไรหรือเปล่า
เออพอครับพอ ขอดูใบอนุญาตหน่อยนะครับผม
มีอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช้โทรศัพท์ครับขณะขับรถครับผม
แล้วยังไงครับ
ผมขอดูใบอนุญาตนิดนึงนะครับผม
มีสำเนาได้ไหมล่ะครับ
ใบอนุญาตไปไหนกันเนี่ยยังไม่ไปเอาเหรอ
ใบขับขี่เป็นสำเนานี่ครับ
ฮะ
ถ่ายสำเนามาใบจริงไม่ได้เอามา
ทำไมล่ะครับ
แล้วจะเอายังไงครับ
ฮะ ถ้าเอาไปจริงมามันได้ออกใบสั่งให้ได้นะครับผม ฮะ
แล้วจะต้องยังไงอ่ะ
แล้วพี่จะไปไหนครับเนี่ย
ออกไปทำงานค่ะไปตรวจคนไข้ค่ะ
เหรอ เออ
พอดีต้องรีบไปทำงานด้วยอะค่ะ
เหรอครับขอบคุณมากพี่ ครับโชคดีนะครับไปสวยๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม